สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Butterfly Journey Channel นะคะ วันนี้มาพบกับยิมกับการดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนเมษายนในเรื่องของความรักนะคะ การอ่านไพ่ของกิมนะคะ เป็นการอ่านแบบ General Reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ถือว่าชมไปเพื่อความบันเทิง ถ้าเกิดว่าสอดคล้องกับชีวิตของใครนะคะ ก็นำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสม การดูดวงของกิมเป็นการดูแบบตะวันตกนะคะ กิมจะแนบให้ที่ช่อง description นะคะ ไพ่ได้ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ เป็น The Hierophant ใบที่2เป็น King of Pentacles ใบที่3เป็น The Moon ค่ะ ใบที่4 King of Wands ใบที่5 Knight of Wands และใบที่6 7ไม้นะคะ ใบที่7 The Emperor ค่ะ ใบที่8 8เหรียญนะคะ ใบที่9 10ถ้วย และใบที่10นะคะ The Chariot นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ณ เวลานี้เนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะมีธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาจจะ ทำธุรกิจณเวลานี้นะคะ คุณสามารถทำได้นะคะ คุณมีดวงที่จะทำธุรกิจ แล้วก็เจริญเติบโตรุ่งเรืองไปได้ด้วยดีนะคะ บุคลิกภาพนะคะ เป็นคนที่น่าเกรงขามนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ มีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ชอบวางแผน มีอำนาจวาสนาดีนะคะ อาจจะเป็นคนมีตำแหน่ง มียศ มีศักดิ์ มีฐานะดีค่อนข้างพื้นฐานชีวิตเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ชาวเมถุนเนี่ยอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าหน้าไพ่ที่ออกมาแล้วเนี่ยหมอคิดว่าณเวลานี้นะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยน่าจะอยู่เป็นโสดนะ อาจจะยังไม่มีคู่นะคะ เพราะว่าดูเหมือนตอนนี้เนี่ยชาวเมถุนเนี่ยปิดกั้นทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะไม่เอาอะไรเลยนะคะ คือเหมือนกับว่าจะมุ่งเน้นไปที่หน้าที่การงานโดยเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ เหมือนกับไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ชาวเมถุนนะคะทำงานหนักมากนะคะ เพียงแค่คิดว่าถ้าเกิดทำงานหนักแล้วเนี่ยในบั้นปลายชีวิตนะคะ ก็อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ คิดว่าอยากจะสร้างฐานะให้ดีก่อนนะ แล้วเนื่องจากว่าเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของกิจการการงานนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆเลยก็อาจจะไม่มีเวลานะคะที่จะไปครุ่นคิดในเรื่องของการมีแฟนหรือมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตณเวลานี้ แต่ถามว่าเขาวาดฝันไหมว่าเขาอยากจะมีครอบครัวเขาวาดฝันค่ะว่าเขาเนี่ยอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ไม่ใช่ณเวลานี้เนาะเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยเขายุ่งมากแล้วก็ทำงานค่อนข้างที่จะหนักมากเลยนะคะสำหรับตัวชาวราศีเมถุนค่ะ ถึงแม้ว่าณเวลานี้นะคะชาวราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างที่ทำงานหนักมากเลยนะคะแล้วก็ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นเจ้าของกิจการเนาะแล้วก็อาจจะทำงานเก่งหรืออาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ก็เลยต้องทำงานหนักมากนะไม่เอาใครเลยนะคะปิดตัวเองอย่างหนักมากๆเลยเนาะเหมือนกับว่า คนในครอบครัวของชาวราศีเมถุนนะคะอาจจะมีความคาดหวังนะ เกี่ยวกับตัวชาวราศีเมถุนในเรื่องของการทำงานเนี่ยมากๆเลยเนาะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดตัวปิดใจในเรื่องของความรักนะคะมุ่งเน้นอย่างเดียวในเรื่องของการงานนะณตอนนี้เนี่ย กิจการการงานทั้งหลายนะคะเจริญเติบโตไปได้ด้วยดีนะคะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วก็อาจจะทำงานเหนื่อยหน่อย ไม่มีเวลาพักผ่อนคิดแต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องกิจการภายในครอบครัวอย่างเดียวนะคะ เป็นไปได้นะคะที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะมีการ สูญเสียนะคะบุคคลภายในครอบครัวไปนะหรือว่า บุคคลภายในครอบครัวเนี่ยอาจจะไม่สบายหรือเป็นอะไรนะคะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างที่จะทุกข์ใจแล้วก็หนักใจนะคะหรืออาจจะมีการ กดดันภายในครอบครัวเนาะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึก เศร้าใจเนาะ มาต่อกันในเรื่องของการงานนะคะ <laughs> เพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยไม่มีเรื่องความรักเลยเนาะ โชคดีนะที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะมีบริวารลูกน้องนะคะหรือว่ามือซ้ายมือขวาเนี่ยค่อนข้างที่ทำงานเก่งแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีนะหรือไม่ตัวชาวราศีเมถุนเนี่ยก็เป็นคนที่มีประสบการณ์การทำงานที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะเป็นเจ้าของกิจการดำเนินธุรกิจได้อย่าง ดีแล้วก็มั่นคงนะคะกิจการไปได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะอนาคตนะคะอาจจะได้มีการเดินทางนะคะ อาจจะไปต่างประเทศนะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารนะคะแล้วก็เพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่มุ่งหวังเนาะชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่ดวงแข็งนะคะอาจจะเป็น อย่างที่บอกค่ะอาจจะเป็นคนมียศมีศักดิ์อาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมีกิจการอยู่ต่างประเทศหรืออาจจะต้องมีการเดินทางไปกลับนะระหว่างประเทศไทยหรือ ประเทศคู่ค้านะคะ อย่างที่บอกนะคะคำแนะนำไปนะคะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดว่าคิดจะขยายกิจการการงานหรือสร้างธุรกิจใหม่ๆนะเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะทำตรงนั้นเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทีนี้กิมขอดูหน่อยนะคะว่าชีวิตความรักเขาเนี่ยจะมีเกิดขึ้นมาบ้างไหมนะคะ แต่กิมก็แอบเปิดให้บ้างแล้วนะคะว่า อนาคตเนี่ยครอบครัวที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์จะเป็นยังไงเนาะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุนในอนาคตนะคะหมายถึงคนรักในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ ทำงานเก่งนะคะเขาก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการด้วยเช่นกันเนาะเขาเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะหรือถ้าเกิดว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นผู้ชายเนาะ ก็อาจจะได้ภรรยาที่ค่อนข้างที่จะ ดุนิดนึงนะคะอาจจะแบบ ควบคุม เนาะอย่าไปซนที่ไหนนะต้องทำอย่างนั้นอย่างงุ้นอย่างนี้นะอย่านะอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะคะก็อาจจะได้สามีที่เป็นผู้นำนะคะก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการการงานที่ดีมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงค่ะ ทีนี้ขอดูแนวโน้มนะคะความรักขอดูแนวโน้มความรักให้กับชาวราศีเมถุน ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะในอนาคตเนี่ย เพราะว่าดวงเนี่ยไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวกับความรักเข้ามาเลยนะคะตอนนี้ ชาวราศีเมถุน สามไม้นะคะ เนฟคัพส์ The World คนรักที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะได้พบเจอในอนาคตนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ที่ไกลๆนะคะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันต้องเดินทางกันนะคะถึงจะเจอหรืออาจจะเจอในโลกโซเชียลก็เป็นได้เนาะ หรืออาจจะเจอกัน เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อ สื่อสารในเรื่องของการทำงานก็เป็นได้นะคะ สามถ้วยนะคะ อาจจะมีการเหมือนกับเดินทางไปต่างประเทศอาจจะมีการจัดเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆหรืออาจจะพบเจอแล้วก็ไปสังสรรค์ ในที่ไกลๆนะคะแล้วก็ไปพบเจอเขาคนนั้นเนาะ Nine of Cups ขอโทษค่ะ Knight of Swords คือหมอเนี่ยก็อยากให้มีอะไรรักๆเข้ามาบ้างนะ ก็เลยอ่านเป็น Knight of Cups สัญญาณความรักอ่อนมากเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่อนาคต King of Swords Knight of Cups
What?
King of Swords Knight of Swords โอ้ The Empress ค่ะ ชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้เจอ The Empress นะคะ จากการเดินทาง การไปงานเลี้ยงงานฉลองนะคะ งานสังสรรค์หรือการจากการแนะนำของเพื่อนนะคะ อาจจะผ่านการจากการทำงาน การติดต่อสื่อสารในเรื่องของงานนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าคนคนนี้นะคะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งดุดันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงใจแล้วก็เข้มงวดในเรื่องของความรักมากๆนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ดื้อด้วยนะคะ พูดถึง ดื้อลึกนะคะ อาจจะดื้อลึกแล้วก็ชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะต้องแบบ ใช้ skill นะคะ ที่มีในการทำงานนี่อาจจะแบ่งเอามาใช้เพื่อความรักบ้างนะคะ แบ่งมาใช้ ขอให้มี skill ในเรื่องของความรักเข้ามาบริหารความรักนิดนึงนะคะ จากการที่อาจจะเคยเป็นคนที่ ชอบอยู่เงียบๆนะคะ ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนะคะ ใช้ความสงบตรงนั้นสติปัญญาตรงนั้นมา control ความรักที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตในอนาคต นะคะ ชาวราศีเมถุน แต่ยังถึงอย่างไรนะคะ เขาก็เป็น The Empress ของชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีหน้าที่การงานที่ดีร่ำรวยสวยมหาเสน่ห์นะคะ เป็นแม่ที่ดีของลูกนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดีนะคะ ดีมากๆ คอยดูแล take care เอาใจใส่ชาวราศีเมถุนได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เขาก็อาจจะดุนิดนึงนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งด้วยเช่นกัน อาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่เป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ ทำอะไรค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วก็จริงจังในหน้าที่การงานเนาะ ถ้าเกิดเขาเป็นเจ้าของกิจการนะคะ รู้สึกเหมือนว่าชาวราศีเมถุนกับ คนรักในอนาคตที่จะไปพบเจอนะคะ น่าจะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยเนี่ยคล้ายคลึงกันมากเลยเนาะ เพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย ชอบที่จะทำงานวางแผน คิดการไกลบริหาร control นะคะ ลูกน้องบริวารอยู่แล้วเนาะ ส่วนคนที่เป็นรักในอนาคตเนี่ย เขาก็เป็นผู้หญิงเก่งนะ ทำงานเก่งนะ มีกิจการการงานใหญ่โตรุ่งเรืองเหมือนกันเนาะ เหมาะสมกันดีค่ะ <laughs> ก็ขอให้ได้พบรักครั้งนี้ไวๆนะคะ ทีนี้ขอดูเอาคำหน่อยค่ะว่าสรุปแล้วสถานการณ์ของชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เก้าไม้ค่ะ King of Pentacles นะคะ ทำงานต่อไปค่ะ หาเงินค่ะ บริหารการเงินการงานนะคะ การเงินดีฐานะดีมั่นคงความรักก็จะตามมานะคะ เมื่อเรามีฐานะการงานที่มั่นคงแล้วนะคะ พอถึงเวลาที่เราพร้อมแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะสร้างครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ 5ถ้วยนะคะ กิมขอเลื่อนมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกิมอยากจะให้ไพ่เนี่ยโชว์ทุกหน้าเลยเนาะ ดูเหมือนชาวราศีเมถุนเนี่ยไม่ค่อยจะมั่นใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่เนาะ เป็นคนที่ว่าไม่ค่อยจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มี skill การทำงานที่ดีนะ เป็นผู้นำที่ดี แต่ว่าในเรื่องความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าทั้งชีวิตเนี่ยดูเหมือนว่าจะมุ่งเน้นเป็นเรื่องของการทำงานบริหารกิจการ หาเงินนะคะ มากกว่าที่จะสนใจเรื่องความรัก ก็อาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะเสียใจเหมือนกันนะคะ ที่ว่าเมื่อไหร่เนาะเรายังไม่มีความรักสักทีหรืออาจจะไม่มีเวลานะคะที่จะไปบริหารเสน่ห์หรือว่า มีความรักใดๆเนาะในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ยังต้องทำงานหนักต่อไปเนาะทำงานเหนื่อยมากนะคะทำงานหนักเกินไปเนาะ คือเงินวิ่งเข้าหาอย่างเดียวนะคะ ในเรื่องของความรักนี่ก็ค่อนข้างที่จะช้านะคะ ค่อนข้างที่จะแบบไม่มี skill ทางด้านนี้เลยเนาะประสบการณ์ก็มีน้อยมากนะคะ แต่ถามว่าต้องการความรักไหมต้องการเนาะต้องการจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ โอเคก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนนะคะ เพราะว่าไม่ได้แปลว่าอนาคตจะไม่มีแฟนเนาะอนาคตมีแฟนนะคะ พยายามเดินทางเข้าไว้นะคะ ที่ไหนมีงานเลี้ยงก็ให้ไปงานเลี้ยงนะคะ เพื่อเราที่จะไปเจอ The Empress ของเราที่งานนั้นนะคะ พยายามบริหารเสน่ห์นิดนึงนะคะ ก็อาจจะได้เจอคนรักในอนาคต คู่ครองในอนาคต ในเร็ววันนี้นะคะ ขอให้พบเจอในเร็ววันนี้เนาะ ก็ขอให้เพลาๆในการทำงานหน่อยนะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้างเนาะแบบ ปิดกั้นเนาะตอนนี้ไม่อยากมีใครในชีวิต ทำงานอย่างเดียวนะคะหาเงินหาทองแต่ถ้าเราอยากจะมีครอบครัวที่ดีการเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะนั้นเปิดใจนิดนึงนะคะใครคนนั้นในอนาคตของชาวราศีเมถุนที่จะเป็นความรักครั้งใหม่นะคะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนราศีสิงห์หรือเกิดวันศุกร์และก็วันเสาร์ค่ะ โอเคทีนี้ลองมาดูนะคะว่า The Power of Surrender Card เนี่ยอยากจะแนะนำอะไรให้ชาวราศีเมถุนบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะ ได้ไพ่ The Surrender to Siren นะคะ เดี๋ยวกิมวางให้ตรงนี้เนาะ ขออ่านให้ฟังนะคะ In quiet meditation or contemplation, let's go and enter the stillness within silence and heal and deepness you. ไพ่นะคะได้ออกมาบอกว่าให้เราพิจารณาใคร่ครวญนะคะถึงความเงียบนะคะจากการ อาจจะทำสมาธิหรือวางสติให้มั่นคงนะคะ แล้วก็ปล่อยมันไปนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึง ความนิ่งภายในใจของเราให้ได้นะคะ สติเนี่ยจะรักษานะคะ แล้วก็เติมเต็มให้กับเราเนาะ เพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยณเวลานี้นะคะค่อนข้างที่จะ ปิดใจนะคะปิดกั้นในเรื่องของความรักเนาะ อาจจะเป็นคนที่สนใจกับเรื่องธรรมะนะใจบุญสุนทานด้วยเนาะเพราะว่ามันมีไพ่ The Hermit แล้วก็ Hierophant เข้ามาเนาะ ก็อาจจะเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมนะคะชอบเข้าวัดทำบุญทำสมาธินะคะการทำสมาธิก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยนิ่งนะคะแล้วเราก็จะรู้ว่าเมื่อเราเข้าถึงสมาธิแล้วเนี่ยเราจะมีพละกำลังนะคะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำให้เรามีปัญญาและมีสติในการแก้ไขปัญหานะคะทุกๆปัญหาในชีวิตค่ะ ก็จบกันไปนะคะสำหรับคำทำนายให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนเมษายนนะคะ กิมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะมีความรักที่สวยงามขออวยพรให้ปีใหม่ไทยปีนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในเรื่องของความรักประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยนะคะถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กิมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ